กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป Pop Time ตัวนี้เลยนะครับ ว่ายังจะนะครับสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับดาวน์โหลดที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับสามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็แอปนี้ยังไม่ใช่แอปลงทุนเลยนะครับ เป็นแอปง่ายๆนะครับ ถอนเข้า True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาลองถอนดูด้วยนะครับ ว่ายังจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ บางทีแอปนี้นะครับก็อาจจะเลิกจ่ายไปแล้วนะครับ แล้วก็การถอนแอปนี้นะครับ ขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ในการถอนขั้นต่ำ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ จะสามารถหาได้จากการเล่นเกมพวกนี้เลยนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งนะครับที่เราเล่นเกมนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรับรางวัลคูณ 5 นะครับ หรือว่า 5 เท่านะครับ ถ้าเพื่อนๆดูโฆษณาก็จะได้รับมาประมาณ 250 เหรียญประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากดูนะครับ สามารถคลิกกากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับสำหรับการหาเหรียญก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ตัวเด้งไปเด้งมานะครับ ตรง 100 เหรียญตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางวัลคูณ 3 นะครับ ถ้าเพื่อนดูโฆษณาก็จะได้รับมาอยู่ที่ 300 เหรียญนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมาแล้วนะครับ 100 เหรียญนะครับ แต่ว่าในโฆษณาของแอปนี้นะครับ ก็อาจจะเยอะเป็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ข้างบนด้านขวามือสุดเลยนะครับ จะเป็นรูปเหรียญนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า 10,000 เหรียญนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ การเช็คอินนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเช็คอิน 1 ครั้งนะครับ จะได้รับมาอยู่ที่ 300 เหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถรับคูณ3คูณ 2 ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับมาอยู่ที่ 600 เหรียญนะครับ แล้วก็จะถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ 600 เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆยิ่งเล่นนะครับ เหรียญในแอปนี้ก็จะได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีวันพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ จะมีอยู่ที่ 4 วันนะครับ จะมีวันที่ 3 นะครับ วันที่ 7 วันที่ 14 วันที่ 30 นะครับ จะเป็นวันพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ เขาจะให้เรารับเหรียญได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ จะมี วันที่ 3 นะครับ จะได้รับมาอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่ 7 จะได้รับมาอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่ 14 นะครับ 2,500 เหรียญนะครับ แล้วก็วันที่ 30 นะครับ ก็จะได้รับมาอยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เขาก็จะเพิ่มเติมวันที่พิเศษมาอีก 3 วันนะครับ จะมีวันที่ 5 วันที่ 18 วันที่ 25 นะครับ 3 วันนี้นะครับ เราจะได้รับเพชรนะครับ ได้รับครั้งละ 1 เพชรเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมเล็กๆนะครับให้ทุกคนผมกดเข้ามาผิดนะครับ ตรง Lucky Game นะครับ กดเข้ามาตรง 4 ตัวไหน 4 ตัว 1 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดมาที่ Lucky Spin เลยละกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกนะครับ มันก็จะหมุนให้เราเป็นแบบนี้เลยนะครับ 1 วันนะครับ สามารถสุ่มได้ 9 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ รางวัลสูงสุดจะอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ แล้วก็ 4 เกมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จะมีบางอันนะครับที่เราจะได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็บางอันเราจะไม่ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็กดคลิกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าถึง 8 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องดูโฆษณานะครับ ถึงจะหมุนได้อีก 1 ครั้งนะครับ ครั้งนี้ได้มาแค่ 50 เหรียญเองนะครับ ได้น้อยมาก เดี๋ยวผมจะกดคลิกกากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็กระปุกออมสินหมูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกระปุกออมสินเกี่ยวกับนะครับ การดูวิดีโอของเรานะครับ กระปุกออมสินตัวนี้นะครับ ก็จะเก็บรวบรวมนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอได้เยอะนะครับ เหรียญก็จะมาตกของกระปุกออมสินหมูตัวนี้นะครับ แล้วก็วันข้างหน้านะครับ เราก็จะได้รับเหรียญนะครับมาได้เลยนะครับ ตามจำนวนที่เราได้ทำการหาเหรียญไปนะครับ แล้วก็งานข้างล่างไม่นับข้างบนนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่างานนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ 1 ครั้งก็จะเจอรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกภารกิจนะครับ ให้เราทำนะครับ อย่างเช่นการขูดบัตรนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ จะได้รับเหรียญเยอะสุดนะครับ เชิญเพื่อนจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ 80,000 เหรียญนะครับ แล้วก็บวกกับอีก 50 เพชรนะครับ เพื่อไม่เป็นการทำให้คลิปนี้นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะมาถอนเลยละกันนะครับ ว่ายังจะสามารถนะครับหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาคำว่าถอนได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กดโอเคได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ที่ 10 บาทนะครับ 100 บาท 200 บาท 500 แล้วก็ 1,000 บาทนะครับ จะมี 5 ตัวนะครับสำหรับการถอนนะครับ แล้วก็ตัวขั้นต่ำนะครับ 10 บาทนะครับเพื่อนๆจะต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 120,000 เหรียญแล้วก็บวกกับอีก 300 เพชรนะครับ ถ้าใครไม่อยากใช้เพชรนะครับเพื่อนๆก็จะต้อง ทำเหรียญให้ได้เยอะๆนะครับ ให้ครบ 1,200,000 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 100 บาทนะครับ ถึงจะไม่ต้องใช้เพชรนะครับ 100 บาทขึ้นไปจะไม่ต้องใช้เพชรนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดของแอปนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ 12 ล้านเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะถูกอยู่นะครับ น่าจะ 120 ล้านเหรียญนะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็จะมาถอนลองดูเลยละกันนะครับจำนวน 10 บาทนะครับ แล้วก็กดถอนเงินสดนะครับ ก็กดสมัครถอนเงินนะครับ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ แล้วก็การตรวจสอบนะครับ โดยเร็วที่สุดนะครับ จะถึงภายในนะครับ 1-7 วันนะครับ ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนถอนแล้วนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดคลิกกากบาทออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นประวัตินะครับ การถอนของเรานะครับ แล้วก็จะมีประวัติเยอะแยะนะครับ ที่เราได้ถอนไปนะครับ ส่วนมากผมถอนแค่ 10 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ 100 บาทนะครับ ถอนแค่ 1 ครั้งเองนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ อยากลองเล่นดูนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเงินเข้าตอนไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับนะครับ ไว้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ